สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องสาธุหวยเด็ด ชาแนล แนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ ขอให้ทุกท่านรวยรวยรวยค่ะ พี่เดย์นะคะ เลขเด็ดจากข่าว 28 61 65 67 065 295 065 295 3 ตัวบนตรงๆนะคะ แอดแพนแพนพารวย เด่นที่หลัก 1 หลัก 8 นะคะ 308 318 2 หางนะคะ 38 08 18 กัน 538 538 งวดที่แล้วนะคะ 16 มิถุนายน 2565 แอดดาวบนฟ้าให้มา 2 ตัวตรงนะคะ 92 งวดนี้ล่างนะคะ ตรงๆ 00 07 08 30 37 38 90 97 98 งวดนี้ 0 จะมาอีกหรือเปล่านะคะ 9 จะมาด้วยหรือเปล่า คอยลุ้นกันต่อไปนะคะ หวยซองคำชะโนดนะคะ 41 51 61 81 นำที่ 1 2 นะคะ 24 25 26 28 841 861 124 126 ตามนะคะ ให้หลัก 6 หลัก 3 6 3 6 4 6 5 6 7 6 8 32 34 36 30 ตัวเลขเด่นปฏิทินจีนนะคะ 1 กรกฎาคมนะคะ เลขเด็ดนะคะ 427 417 217 412 ทวีลาภผลบนนะคะ ลอยตัวเดียวนะคะ ให้หลัก 2 หลัก 9 เด่นที่หลัก 9 นะคะ แถมคู่เงิน 09 39 239 ข้อมูลล่างนะคะ ให้หลัก 0 หลัก 6 30 70 36 76 ยาใจคนจนนะคะ 74 672 72 71 73 70 75 ล่างนะคะ 97 95 92 96 90 99 เลขเน้นๆนะคะ เลขศาลเจ้าเน้นๆเลยที่ 72 อย่าลืมกลับนะคะ 72 27 ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามเพื่อแจ้งเตือน ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ